ดูดูแสบแสบดูดูดู <laughs> แสบเร็ว ใครทำแสบ ทีนี้ ดูนี่ดูนี่ดู เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทำไมดุกับมามี โกรธอะไร ดูสิ โกรธอะไรคะ ฮะ เป็นคุณแม่จอมดุดูสิเนี่ยเนี่ยถ้าปีกขาวๆอย่างเงี้ย ปีกขาวๆอย่างเงี้ย พลังพลัง พลังในการ บินจู่โจม ไอ้ที่ <laughs> ดูดูดู ไป ไปเร็วกินข้าว เออ กินข้าวเร็ว อย่าซ่ามากนะ ไม่ต้องมามองหน้าหมามิ ไม่ต้องมามองหน้าหมามิ กินข้าวไป ฮะ ดูสิแกดูสินี่ใครดุ ใครดุกับหมามิ ฮะดูดูทำหน้าเห็นยังเห็นนักเลงไหม ฮะ จิโก จิโกเชียงใหม่ไม่ใช่จิโกเจ้าพระยา ฮะ จิโกจิโกจิโก นี่นี่จิโกจิโก จิโก เย็นนี้อย่ามาแย่งอาหารพี่กุ๊กกี้นะ <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้อย่ามาแย่งอาหารพี่กุ๊กกี้นะ อืมรักหรอกรู้นะรักหรอก แสบไหมแสบไหม